พระสมเด็จของฉันหักสี่ท่อนยังใช้ได้ ขอให้เชื่อมั่นคำกล่าวข้างต้นเป็นเสียงจากพระเกจิผู้มีอาคมเข้มขลังนามว่าหลวงพ่อพานสุขกาโมแห่งวัดโป่งกระสังตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในขณะนั้นมีลูกศิษย์นำพระสมเด็จรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และสมเด็จปกโพหลังยันพุทโธที่หลวงพ่อพานให้นำไปใส่กรอบแต่พระสมเด็จรุ่นนี้สร้างจากเนื้อผงล้วนๆจึงมีเนื้อหาที่เปราะง่ายเมื่อลูกศิษย์นำไปเปลี่ยนท่านก็เก็บพระที่หักใส่ขันไว้และหยิบองค์ใหม่ให้ไปเมื่อใกล้วันเกิดของหลวงพ่อและในปีนั้นเองหลวงพ่อพานจะมีอายุครบเจ็ดรอบหรือแปดสิบสี่ปีกับผมจึงได้กราบขออนุญาตสร้างล็อกเก็ตจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์โดยกราบเรียนหลวงพ่อว่าอยากได้ผงพุทธคุณเกศาจีวรและตะกรุดเพื่อบรรจุไว้ด้านหลังของล็อกเก็ตเมื่อหลวงพ่อพานท่านทราบวัตถุประสงค์จึงไปหยิบพระสมเด็จรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และสมเด็จปกโพที่หักเก็บอยู่ในขันใหญ่นำมาให้ไปตำเพื่อนำผงไปบรรจุหลังล็อกเก็ตแต่ก่อนที่ท่านจะมอบผงชุดนี้ให้ท่านได้พูดขึ้นมาว่าพระสมเด็จของฉันนี้ฉันได้ทำดีแล้วโดยครูบาอาจารย์ของฉันเป็นผู้ปลุกเสกและฉันนำมาเสกเพิ่มอีกแม้กระทั่งหักถึงสี่ท่อนก็ยังใช้ได้นะเพราะผงพุทธคุณที่นำมาสร้างนี้ได้ผ่านการปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงผู้เป็นอาจารย์และหลวงพ่อเพลินศิษย์ผู้พี่แล้วหลวงพ่อพานท่านนำมาปลุกเสกเพิ่มอีกจนครบทั้งด้านเมตตาแคล้วคลาดและคงกระพันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่ช่างกลอุตสาหกรรมด้วยการที่เป็นเด็กวัยคึกคะนองบวกกับต้องผ่านโรงเรียนช่างกลด้วยกันอีกหลายแห่งแต่ในยุคนั้นช่างกลพัฒนามาใช้ปืนปากกาเป็นอาวุธไม่ใช้มีดหรือไม้ด้วยการที่ผมมีหลวงพ่อพานเป็นครูบาอาจารย์จึงไปขอตะกรุดโทนของท่านมีกิตติคุณทางด้านคงกระพันชาตรีแต่เมื่อเอ่ยปากขอหลวงพ่อพานหลวงพ่อพานท่านได้มอบตะกรุดดอกกลางให้เพราะท่านบอกว่าตะกรุดโทนรักษายากให้ใช้ดอกกลางแทนใช้ได้เหมือนกันหลวงพ่อลงยันเหมือนกันหลวงพ่อพานถามว่าเองสู้หรือเปล่าสู้ให้ลูดมาไว้ด้านหน้าแล้ววิ่งไปหามันมันทำอะไรเองไม่ได้หรอกแต่ถ้าไม่สู้ให้ลูดไปไว้ด้านหลังแล้ววิ่งไปเลยไม่ต้องหันมามองมันทำอะไรเองไม่ได้หรอกนี่คือคำพูดของหลวงพ่อพานก่อนมอบตะกรุดให้ผมมาติดตัวแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอดถึงขนาดตำรวจจับยืนอยู่กับเพื่อนๆแต่ตำรวจไม่ยอมจับเราแต่จับเพื่อนๆไป แคล้วคลาดจริงๆ นอกจากตะกรุดโทน ตะกรุดดอกกลาง และตะกรุดดอกเล็กแล้ว หลวงพ่อพานยังพูดว่ามีตะกรุดอีกจำนวนหนึ่ง เป็นตะกรุดชุดเจ็ดดอก โดดเด่นด้านคงกระพัน มหาอุด เมื่อเสกแล้วผู้นำไปใช้ในด้านทางที่ผิด ใครก็ไม่สามารถคลายวิชาในตะกรุดนั้นได้ ตะกรุดชุดนี้หลวงพ่อพานจึงไม่สร้างขึ้นมา ด้วยเกรงว่าจะไม่เหมาะสมกับผู้นำไปใช้ในทางที่ผิด เรื่องราวที่กล่าวมานี้เป็นของคุณโอเล่กุยบุรี เซียนพระของอำเภอกุยบุรี